วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดย นายบรรจงโฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน คณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประชาชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีขอขมาพระพุทธมิ่งเมืองมงคล พิธีอัญเชิญพระพุทธมิ่งเมืองมงคลจากพุทธพิมานมงคลชั้น สามสิบห้า หอโหวดร้อยเอ็ด ประดิษฐานพระพุทธมิ่งเมืองมงคล ณ มณฑลพิธีลานสาเกตนคร สวดสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด พร้อมพระสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูป สวดเจริญชัยมงคลคาถา และเจริญจิตตภาวนา อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมร่วมพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สองร้อยห้าสิบ รูป ในงานฉลองสมโภชเมืองร้อยเอ็ด สองร้อยห้าสิบ ปี โดยมีพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเจ้าวาดวัดบึงพลาญชัย พระอารามหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางปราณีวงศ์บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วย นายนันทวิทย์นาคแสง นายพิชัยยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ บริเวณมณฑลพิธีลานหน้าหอโหวดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด